คนแต่ละวันเวลา in love เขาจะแสดงออกมายังไงกันบ้างนะอยากรู้กันไหมคะถ้าอยากรู้ติดตามได้ในคลิปนี้กับพี่หมอปิ่นยิบซีอินดี้ค่ะก่อนอื่นนะคะกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้พี่หมอด้วยนะคะแล้วมาเริ่มฟังกันค่ะว่าแต่ละวันเขาจะแสดงออกกันยังไง เริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนนะคะคนวันอาทิตย์นะคะเป็นคนใจกว้างเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนใจร้อนนะคะแต่ว่าเวลาเขารักใครเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะจ๊ะเป็นคนที่ไม่คบซ้อนค่ะเป็นคนที่ข้อดีคือให้อิสระกับแฟนแต่ว่าต้องบอกนะคะว่าอยู่ที่ไหนไปกับใครอย่าลิโกหกคนวันอาทิตย์นะจ๊ะไม่งั้นนะเขาจะไม่ไว้ใจคุณอีกเลยนะจ๊ะระดับคลั่งรักของคนวันอาทิตย์พี่ให้ที่ 75% ค่ะ ต่อไปคนวันจันทร์ค่ะคนวันจันทร์นะคะเป็นคนรักอิสระค่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแต่วางตัวดีนะเป็นคนที่ดูแพรวๆนะคะบางทีนะคะเจ้าชู้แบบไม่รู้ตัวนะจ๊ะแต่ว่าเวลาเขามีแฟนนะคะจากพ่อสิงแม่เสือนะคะจะกลายเป็นลูกแมวเชื่องๆตัวหนึ่งนะคะเป็นคนที่ชอบอ้อนนะคะเป็นคนที่งองแงงชอบให้เอาใจชอบให้แฟนเอาใจขี้ใจน้อยนะคะแอบมีขี้หึงขี้ระแวงด้วยนะจ๊ะระดับคลั่งรักของคนเกิดวันจันทร์คือ 90% นะจ๊ะ ต่อไปคนวันอังคารค่ะคนวันอังคารเป็นคนพูดตรงนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานนะคะเป็นคนใจร้อนแต่ว่าเวลามีแฟนรักจริงจังมากนะคะเป็นคนที่พ่อแม่บุญทุ่มมากนะคะเป็นคนที่คาดหวังอะไรกับแฟน 100% และติดแฟนมากนะคะพี่ให้ระดับคนคลั่งรักของคนเกิดวันอังคาร 100% เลยจ้ะต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะคนเกิดวันพุธบอกได้เลยว่าเป็นคนทันคนนะคะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดตบมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปัดนะคะเป็นคนที่อ่อยขั้นเทพนะคะแพรวพราว number one นะคะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงออกทำตัวเหมือนไม่รู้นะคะค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่าเวลาเขามีความรักเขาจะโรแมนติกมากนะคะแต่ข้อเสียของคนเกิดวันพุธก็คืออีโก้เยอะไปหน่อยนะจ๊ะลดอีโก้นิดนึงนะคะระดับคลั่งรักของคนเกิดวันพุธพี่ให้แค่ 50% จ้ะ ต่อไปวันพฤหัสค่ะเป็นคนนิ่งๆค่ะมีกฎมีระเบียบนะคะเป็นของตัวเองนะคะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดนะคะแต่ข้อดีคือเป็นคนรักจริงและที่สำคัญนะเวลาเขา in love จากนิ่งๆอะค่ะเขาเหมือนเมากัญชานะคะอารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดีทั้งวันนะเวลามีแฟนนะคนวันพฤหัสนะคะพี่ให้ระดับคลั่งรักของคนวันพฤหัสคือ 65% จ้าต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะเป็นคนอ่อนโยนมองโลกในแง่ดีนะคะเวลามีแฟนนะคะจะเอาใจแฟนสุดๆและที่สำคัญก็อยากให้แฟนเอาใจเราสุดๆเหมือนกันนะจ๊ะคนเกิดวันศุกร์เป็นสายเปย์เลยนะคะคือแฟนอยากได้อะไรเปย์ให้หมดเลยค่ะระดับคลั่งรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะพี่ให้ 85% จ้ะต่อไปวันเสาร์ค่ะเป็นคนอีโก้สูงเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาขัดใจนะจ๊ะแต่ว่าเวลามีแฟนนะคะจะทำให้แฟนหมดเลยขอให้แค่บอกนะคะแต่ว่าไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกค่ะระดับคลั่งรักพี่ให้ 70% นะคะอย่าลืมนะคะว่านี่เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลนะคะอาจจะตรง